ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีความกังวลของ Bond yield ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศหลักๆเนี่ย มันดันปรับตัวขึ้นยกทั้งแผงเลยนะครับเส้นสีขาว Bond yield ของอังกฤษนะครับเส้นสีน้ำเงิน Bond yield ของทางสหรัฐอเมริกา เส้นสีชมพู Bond yield ของทางญี่ปุ่น แล้วก็เส้นสีเหลือง Bond yield ของทางเยอรมัน ซึ่งหลักๆเป็นประเทศที่อยู่ในฝั่งของทางตะวันตก และเป็นประเทศมหาอำนาจ จี เจ็ด แล้วก็เป็นประเทศที่มีความกังวลเรื่องของตัว Bond yield เยอะในช่วงนี้นะครับซึ่งณตอนนี้ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยผมว่าเรื่องงบการเงินคลายไปละนะครับงบตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัว Nvidia ตัวสุดท้ายนะครับแล้วหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของตัว sentiment ละนะครับซึ่ง sentiment หลักตอนนี้ก่อนจะถึงการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนเนี่ยมันก็มีความกังวลว่า เฮ้ยทำไมอยู่ๆช่วงวันสองวันนี้นะครับ bond yield ระยะยาวของต่างประเทศเนี่ยมันยกขึ้นทั้งแผงเลยนะครับซึ่งผมก็นั่งอ่านไปอ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือโดยจากสถิติ สิบสอง เดือนย้อนหลังไปที่ผ่านมาเนี่ยมันพบว่าในเดือนกันยายนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ bond yield เนี่ยจะมีการเด้งขึ้น นะครับแล้วก็ return ก็คือตกลงก็คือ monthly median return on global ten years gov bond เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย return ไม่ค่อยดีนะครับนั่นก็คือ bond yield ปรับตัวขึ้นแล้วก็ return ในเชิงของตัว nominal เนี่ยมันมีการปรับตัวลงนะครับ อ่านไปอ่านมานะครับนั่นก็คือใช่ครับ หลักๆเลยนะครับประเทศหลักๆเนี่ยนะครับมันดันมาประมูลพันธบัตรหรือว่า supply bond เยอะเนี่ยในช่วงเดือนกันยายน ดูอย่างในสหรัฐอเมริกานะครับ ยู เอส High Grade September Bond Sales Forecast นะครับก็ top up ไปสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าในสัปดาห์แรกก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยก็ปาเข้าไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน จากในฝั่งของตัว หนึ่งแสนหกหมื่น แล้วนะครับแล้วถ้าเราดูจากชาร์ตสีเหลืองสีส้มนั่นเป็นนะปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะ historical September volume นะครับชัดเจนมากๆก็คือมันสูงกว่าเดือนอื่นๆอย่างมีนัยยะนะครับนั่นก็คือเป็นการประมูลที่ออกมาในช่วงนี้เยอะนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น low season แล้วก็หลังจากนี้นะครับหลังจากกันยาเป็นต้นไปเข้าตุลาพฤศจิเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ activity ของการประมูลเนี่ยมันเลยมากระจุกตัวอยู่ในเดือนกันยายนเยอะนะครับนี่คือสถิติก่อนนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำนะครับในรอบนี้มันดันเป็นรอบที่มันเริ่มมีความเห็น นะครับว่าตัวความกังวลนะครับที่ที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนอาจจะวิ่งกลับเข้ามาซื้อบอนด์นะครับแล้ว bond yield มันควรจะลงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าณตอนนี้มันก็มีภาพรู้สึกว่าตอนนี้รู้ว่าเศรษฐกิจมันมันชะลอนะครับเศรษฐกิจมันชะลอแต่มันไม่ได้ถึงขนาดแบบ collapse ลงมานะเพราะ จี ดี พี ของทางสหรัฐอเมริกาก็เป็นลักษณะของการ revise up อยู่นะครับคนมันก็เลยมีความกังวลว่าปีนี้อาจจะใกล้เคียงกับสถิติแล้วก็มองว่าเอ้ยไหนๆจะซื้อหรือว่าจะประมูลในรอบนี้อาจจะไปรอดูการ push ของตัว พี พี ไอ มาอยู่ที่ ซี พี ไอ ต่อไหมแล้วเงินเฟ้อมันมีโอกาสในการเด้งและการประมูลพันธบัตรรอบถัดมาอาจจะเห็นราคาที่มันถูกลงหรือว่ายิวที่มันเด้งก็เลยเป็นที่มาของภาพรวมก็คือสถิติว่าประมูลเยอะด้วยและรอบนี้ demand อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าคนอาจจะ delay ไปการประมูลรอบถัดไปเลยส่งผลให้ bond yield มันมีโอกาสในการเด้งในระยะสั้นๆซึ่งแน่นอนครับไอความกังวลเรื่องของ ยู เอส deficit นะครับที่ โอ บี บี เนี่ยมันมีการ add เงินหนี้นะครับ budget deficit เข้ามาอยู่ในระบบประมาณ สามจุดสี่ ยู เอส trillion ในช่วงสิบปีข้างหน้าก็ไป top up กับ global debt นะครับที่สิ้นไตรมาสหนึ่งอยู่บริเวณประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ record high ขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้เพียงแค่นั้น นะครับตัว yield เนี่ยนะครับมันก็ไปกันหมดนะนะครับความกังวลเรื่องของตัว budget ต่างๆความกังวลเรื่องของนโยบายต่างๆที่มี tariff ออกมาก็ต้องเร่งออกนโยบายการเงินกับการคลังออกมากระตุ้นแล้วเวลานโยบายการคลังออกมากระตุ้นก็ส่งผลเรื่อง budget deficit เพราะมันต้องมีการประมูลพันธบัตรมา support เงินแล้วก็นโยบายการเงินด้วยนะครับมันก็เหมาเข่งทำให้ปีนี้อาจจะใกล้เคียงกับสถิติหรือว่ามากกว่าสถิติด้วยซ้ำก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาทำไม supply bond yield ในระยะยาวมันเริ่มเอ่อเอ่อออกมาเยอะแล้วและ demand มันเริ่มน้อยก็เลยจะเป็นตัวพุ่งนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันก็อาจจะเริ่มเป็นสร้าง sentiment ของแรงกดดันนะครับซึ่งมันอาจจะ match กันก็ได้เพราะว่าในเดือนกันยายนส่วนใหญ่เนี่ยสถิติย้อนหลังเนี่ยนะครับมันเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับให้ผลตอบแทนต่ำสุดนะฮะเราดู five year average นะครับลบไป สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลบมาเป็นเดือนที่สูงสุดในรอบสิบเอ็ดในรอบสิบสองเดือนที่เหลือนะครับกันยายนเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดหุ้นต่างประเทศจะเอาส่วนใหญ่มักจะ underperform นะครับผมก็เอาสองเรื่องนี้มา match กันก็รู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าจะจริงว่ากันยายนส่วนใหญ่นะครับประมูลพันธบัตรเยอะประมูลพันธบัตรเยอะยิวเด้งยิวเด้งเยอะอาจจะกดดัน valuation ของหุ้นทั่วโลกซึ่งอาจจะ make sense นะครับแต่ว่าตุลาพฤศจิอาจจะกลับมา perform ได้นะแต่ว่าอันนี้คือเปิดสถิติก่อนว่ากันยายนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาตลาดหุ้นลงมาเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสในการซื้อนะนะครับซึ่งจริงๆใครสนใจในประเด็นนี้นะครับเราในสุดสัปดาห์นี้นะครับเรามีการพูดถึงเรื่องนี้ในรายการ Global Satellite ด้วยนะครับว่าสถิติของหุ้นส่วนใหญ่ในเดือนกันยายนมักจะ underperform แต่ถ้าคุณซื้อแล้วคุณถือไว้ สิบสอง เดือนถัดมาส่วนใหญ่มักจะกลับมากำไรนี่คือสถิตินะไม่ได้บ่งบอกในอนาคตแต่ว่าใครสนใจเรื่องหุ้นต่างประเทศไปติดตามต่อได้ใน Global Satellite ที่จะมีการ on air ในสุดสัปดาห์นี้นะแต่ว่าอันนี้เกิดให้เห็นภาพก่อนเลยว่าเราก็ปูทางมาว่าอ๋อ ทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมส่วนใหญ่กันยายนตลาดหุ้นทั่วโลกมัก underperform ผมก็เอาเรื่องนี้มา match กันให้ดูว่าส่วนใหญ่ในกันยายนยิวมักจะเด้งจาก supply bond นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้นะครับก็ใช้คำว่า ถามว่ามันมีความกังวลมากมากมากไหมนะครับจริงๆผมก็กลับมาดูในฝั่งของตัว corporate bond spread นะครับก็เป็นตัวพรีเมียมของบริษัทที่จ่ายเมื่อเทียบกับตัว ยู เอส government นะครับแน่นอน เมื่อคุณเอาบริษัทต่างๆบอนด์ต่างๆไปเทียบกับรัฐบาลบอนด์ของอเมริกามันก็ควรจะสูงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงกว่าเมื่อเทียบกับ ระดับของรัฐบาลอเมริกาที่เขาค้ำไว้นะครับซึ่ง spread ตรงนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้ามันมีการ shift ขึ้นมานะครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบเกินสองร้อยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็น indicator ที่มันส่งสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมเชื่อว่าพอเวลามันยังอยู่ต่ำร้อยเนี่ยความกังวลเรื่องของบอนด์เนี่ยผมยังไม่ได้มองว่ามันจะนำมาซึ่งสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่าความกังวลต่างๆนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดให้ดูในระยะสั้นว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของการประมูลพันธบัตรแต่รอบนี้มีความกังวลเรื่อง deficit เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เลยอธิบายให้เห็นภาพว่ายังมีความกังวลนะแต่อย่าเพิ่งกังวลมากรอให้มัน shift ขึ้นมาสักร้อยยี่ ร้อยห้าเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมามอนิเตอร์เรื่องนี้ถัดกันนะครับเพราะว่า โซนโซนแบบร้อยเนี่ยครับโซนร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นแนวต้านหลายๆครั้งนะเนี่ยแนวขอเปิดปรับสีนิดนึงนะ เนี่ยครับร้อยห้า หรือลิงก์ขึ้นมาสองร้อยแบบนี้น่ากลัวแต่ตอนนี้ยังค่อนข้างห่างไกลนะอาจจะมีมอนิเตอร์ได้แต่อย่าเพิ่งกังวลมากนักนะครับส่วนของบ้านเราก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ bond yield บ้านเรานะครับก็ยังมองตอนนี้อยู่ระดับต่ำสุดในรอบห้าปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ นะเพราะฉะนั้นความกังวลเรื่องของการกด valuation ของอเมริกาของต่างประเทศมีนะแต่ของบ้านเราอาจจะคนละประเด็นกัน